โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับวันนี้เรามี mission คือวันนี้ทั้งวันเนี่ยผมจะกินหรือว่าไปสั่งอาหารนอกบ้านทั้งหมดนะครับหรือว่าไม่ได้ทำเองนั่นแหละก็คือจะซื้อกินเอาทั้งหมดเลยนะวันนี้เนี่ยคือตั้งเป้าไว้ว่าจะกินให้ได้ครบประมาณ สองพัน แคลอรี่หรือเกินไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะต้องทำยังไงบ้างนะเพื่อกินแล้วเนี่ยครบ สองพัน แคลอรี่แล้วก็เดี๋ยวสารอาหารเนี่ยผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าโปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่แล้วก็ไขมันเท่าไหร่นะครับผมดูกันว่างบประมาณเนี่ยทั้งวันเนี่ยเราจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับผมโดยปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่ว่าทำอาหารเองเป็นหลักนะเพราะว่ามันประหยัดมากกว่าที่จะซื้อกินข้างนอกนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาเป็น guideline เพื่อนๆดูแล้วก็เป็น mission สำหรับตัวผมเองด้วยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่กรุงเทพเนี่ยผมยังไม่เคยแบบว่ากินอาหารนอกบ้านทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะมื้อแรกตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมได้เวลากินมื้อแรกพอดีนะครับผมไปครับผมเอาเป็นเกาเหลาหมูชิ้นครับไม่เอาเครื่องในนะครับพิเศษแล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่งจานคุณยายไม่ต้องใส่น้ำมันให้ผมนะครับ
น้ำมันก็ไม่กิน
ครับโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเป็นอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเหมือนต้มต้มเลือดหมูใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวตำลึง
เออก๋วยเตี๋ยวตำลึงครับผมสั่งเป็นเกาเหลาหมูชิ้นนะครับผมไม่ใส่เครื่องในผมจะเน้นเป็นหมูชิ้นเป็นหลักไม่เอาหมูสับนะครับผมเพราะว่าหมูชิ้นเนี่ยมันจะลีนมากกว่าเป็นแบบเป็นเนื้อมากกว่านั่นเองเพราะหมูสับเนี่ยมันจะมีพวกมันหมูติดมาด้วยเนาะก็จะได้ไขมันหรือว่าพลังงานสูงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมสั่งเป็นพิเศษเลยเพื่อที่จะให้ได้แบบเนื้อเยอะๆนะครับผมแล้วก็ข้าวสวยหนึ่งจานนะครับคือผมนะเตรียมไว้แล้วนะวันนี้นะจะต้องกินอะไรปริมาณเท่าไหร่บ้างนะครับแต่ว่าเราต้องมาวัดดวงกันว่าเวลาเราสั่งแล้วเนี่ยเราจะได้ปริมาณตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้ตามต้องการเนี่ยเราก็ต้องไปหากินเพิ่มเอานะครับผมมาแล้วครับทุกคนเกาเหลานะครับมีหมู หมูเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยกรัมน่าจะได้นะครับแล้วก็มีเลือดอีกสามชิ้นก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมนะครับก็เดี๋ยวผมคิดมื้อนี้นะข้าวเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหมูตีไปรวมๆเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับก็มื้อนี้เนี่ยสามร้อยสี่สิบสี่แคลอรี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมจะมีไข่ด้วยหนึ่งฟองเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อแยกเอาที่เซเว่นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวซื้อกล้วยหรือซื้อผลไม้เนี่ยเตรียมไว้ด้วยสำหรับมื้อต่อๆไปนะครับโอเคเดี๋ยวขอกินมื้อนี้ก่อน โอเคตะกี้ที่เรากินเป็นเกาเหลานะครับเดี๋ยวผมจะซื้ออาหารไปอีกมื้อนึงสำหรับมื้อหน้าเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องออกมาจะได้กินแล้วก็ได้ไปยิมเลยนะครับผม ไปครับ
ข้าวหมูกรอบพิเศษ
ผมเอาข้าวหมูแดงพิเศษครับปกติไข่เนี่ยได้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 ครึ่งฟองหรือฟองนึงครับ
ครึ่งเดียวครับ
ผมเอาฟองนึงนะครับ
ได้
เออไม่เอากุนเชียงด้วยนะครับเอาแต่หมูหมูแดง
แดงล้วนนะคะ
ครับแดงด้วยอันนี้สำหรับเป็นของมื้อต่อไปนะเอาไว้กินเป็นมื้อก่อนเล่นนะครับเป็นข้าวหมูแดงผมสั่งหมูแดงล้วนไม่เอากุนเชียงแล้วก็เอาไข่หนึ่งฟองเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นมื้อสำหรับก่อนที่จะผมจะไปออกกำลังกายแล้วก็เป็นข้าวหมูแดงนะครับมีข้าวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับแล้วก็เนื้อสัตว์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเหมือนกันแล้วก็มีไข่หนึ่งลูกแล้วก็มีกล้วยหนึ่งลูกนะครับมื้อนี้ประมาณห้าร้อยสี่สิบห้าแคลอรี่นะครับมีโปรตีนสี่สิบเจ็ดกรัมคาร์โบไฮเดรตหกสิบเจ็ดแล้วก็ fat เก้านะครับผมซึ่งมื้อนี้เนี่ยก็คือข้าวหมูแดงเนี่ยพร้อมไข่ห้าสิบห้าบาทแล้วก็กล้วยหนึ่งลูกอีกเก้าบาทนะครับเป็นหกสิบสี่บาทสำหรับมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอกินมื้อนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปยิมไป workout กันนะครับผมเนี่ยนะครับในข้าวหมูแดงเนี่ยผมก็จะราดพวกน้ำน้ำราดของหมูแดงด้วยนะไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นซีอิ๊วดำเพื่อให้มีรสชาติมากขึ้น อืมเพื่อให้มันทานง่ายมากขึ้นนะแบบจืดๆไม่เอาครับมัน แบบทรมานเกินไปนะครับ ใช้ชีวิตไม่มีความสุขแน่ๆ เอาเล็กเล็กน้ำตก
เล็กน้ำตกเนาะ
หมูสด
เอาเป็นหมูชิ้นล้วนนะ
ครับหมูชิ้นล้วนพิเศษครับ
ครับผมใส่ถุงเหรอ
กินนี่ครับ
อันนี้
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับผมสั่งเป็นเล็กหมูชิ้นล้วนนะครับผมพิเศษนะครับก็จะได้โปรตีนเยอะหน่อยแล้วก็ได้คาร์โบไฮเดรตจากเส้นเล็กเนี่ยเยอะแล้วก็ผมเตรียมกล้วยมาด้วยเดี๋ยวกินกล้วยอีกลูกหนึ่งหลังเล่นนะจากที่เราซื้อมาเนี่ยสองลูกใช่ไหมครับตอนเที่ยงเนี่ยแต่เดี๋ยวเรามากินกับหลังเล่นด้วยอย่างที่ผมเคยบอกไปเนี่ยผมแนะนำให้ทานผลไม้ทั้งในมื้อก่อนเล่นและก็มื้อหลังเล่นนะครับผมจะได้ทำให้เราเนี่ยได้พลังงานที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็หลังเล่นเนี่ยเราต้องการพลังงานที่แบบเติมรวดเร็วนะครับผลไม้พวกนี้มันจะค่อนข้างที่จะดูดซึมค่อนข้างไวนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอ อาหารมา
ชิ้นล้วน
ครับโอเคมาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่ไข่เพิ่มนะครับไข่นี้จะซื้อตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับแล้วก็มีกล้วยหนึ่งลูกเดี๋ยวมาดูพลังงานนะพลังงานมื้อนี้เนี่ยก็คือมีเส้นเล็กประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็หมูเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเหมือนกันแล้วก็ไข่ฟองหนึ่งแล้วก็มีกล้วยลูกหนึ่งก็คือรวมแล้วห้าร้อยสิบหกแคลอรี่ได้โปรตีนสี่สิบสองกรัมคาร์โบไฮเดรตหกสิบสี่แล้วก็ไขมันอีกสิบนะครับผมไขมันก็มาจากไข่นั่นแหละแล้วก็หมูเล็กน้อยนะครับโอเคมาเดี๋ยวกินมื้อนี้แล้วเดี๋ยวกินเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะซื้อกับข้าวเพื่อจะกลับไปกินที่ห้องเป็นมื้อดึกมื้อสุดท้ายนะครับขี้เกียจออกมาแล้วดึกๆคนน่ากิน
เจอลูกค้าโอ้ย แล้วมาจุดต้องเป็นหมูโน้นเนี่ย
อร่อย
แดงขาว
ไว้ก่อนกินเสร็จแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเนี้ยห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็มีไข่ลูกหนึ่ง เท่าไหร่แปดบาทแล้วก็กล้วยลูกหนึ่งเก้าบาทมื้อนี้เนี่ยก็เท่าไหร่หกสิบเจ็ดบาทนะครับสำหรับมื้อนี้เกือบสองร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะหาอีกมื้อหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปกินที่ห้องแล้วก็ผมเนี่ยซื้อถั่วเก็บไว้แล้วนะครับห่อหนึ่งนะครับเอาไปกินเป็นมื้อต่อไปนะครับ เอาห้าไม้ ได้เร็วโอเคครับนี่มื้อสุดท้ายก็ผมสั่งเป็นไก่ย่างนะครับตอนที่หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก็คือสั่งไก่ย่างมาห้าไม้แล้วก็ข้าวเหนียวห่อนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ถั่วเนี่ยซื้อตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วครับผมรวมมื้อนี้เนี่ยก็คือไก่ห้าสิบบาทข้าวเหนียวห้าบาทแล้วก็ถั่วอีกสิบบาทก็เป็นหกสิบห้าบาทนะครับผมซึ่งมื้อนี้ตกอยู่ที่ถั่วเนี่ยประมาณถั่วสี่สิบสองกรัมนะครับสองร้อยห้าสิบสองแคลอรี่แล้วก็ไก่เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแคลแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแคลอรี่มื้อนี้ห้าร้อยหกสิบสองแคลอรี่โปรตีนสี่สิบเก้าคาร์โบไฮเดรตสี่สิบหกแล้วก็ fat ยี่สิบนะครับผมซึ่งนี้ก็คือครบทั้งวันแล้วนะครับเดี๋ยวรวมแคลอรี่ทั้งวันอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าสิบ แคลอรี่นะครับทั้งวันเนี่ยก็คือโปรตีนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคาร์โบไฮเดรตสองร้อยสิบเก้าแล้วก็ fat ห้าสิบสองนะครับผมวันนี้ทั้งวันนะครับใช้เงินไปสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับทั้งวันทั้งสี่มื้อนะครับผมส่วนตัวผมมองว่ามันก็แพงระดับหนึ่งนะวันหนึ่งอ่ะสองร้อยกว่าบาทแต่ว่าอันนี้คือแบบประหยัดสุดเท่าที่ผมจะทำได้ในการไปหาซื้อข้างนอกแล้วเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะทำกินที่ห้องเป็นหลักนะครับก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าร้านไหนเนี่ยเขาขายกี่บาทกี่บาทเราจึงไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะแบบซื้อร้านที่ถูกที่สุดได้ยังไงนะครับอันนี้ก็ไปแบบว่าตามมีตามเกิดนะครับเจอร้านไหนที่มันเป็นเมนูที่พอที่จะเลือกได้ทานได้เนี่ยก็ไปกินร้านนั้นซึ่งแต่ละมื้อเนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าบาททุกมื้อเลยซึ่งโดยปกติเนี่ยผมทำอาหารเองซึ่งมันจะถูกกว่านี้มากๆนะครับวันหนึ่งไม่ไม่เท่าไหร่ร้อยนิดๆเองนะครับผมรวมถึงมีทานเวอะไรพวกนี้ด้วยซึ่งวันนี้ทั้งวันเนี่ยไม่ได้ทานเวเลยนะครับเป็นอาหารหลักที่ซื้อข้างนอกทั้งหมดนะครับผมโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็เอาไปเป็น guideline ได้นะครับว่าเนี่ยผมก็สามารถที่จะทานอาหารนอกบ้านได้จนถึง สองพัน แคลอรี่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็โปรตีนสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าซึ่งก็โอเคนะครับสามารถที่จะสร้างกล้ามได้หรือช่วยลดไขมันก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย